แต่แกก็ทำให้แม่คิดผิดจนได้ แม่ผิดหวังในตัวแกมาก ตอนที่แกถอนหมั้นลูกสาวแดอิลเนี่ย แม่คิดว่าแกจะมีความคิดนอก
ดูซีรีส์เกาหลีอีกแล้วเลยจ้ะออม
ค่ะ ดีใจจังเลยที่เห็นพี่จ๊ะจ๋ามายืนตรงนี้อีก ตอนพี่จ๊ะจ๋าไม่อยู่อ่ะไม่มีใครมาดูดาวเป็นเพื่อนออมเลย ออมเหงาเหงา
พี่ก็คิดถึงบรรยากาศแบบนี้เหมือนกันละจ้ะ
พี่ก็คิดถึง
พี่ปันคะ พี่มาทำอะไรห้องออมคะ
เอ้า นี่ห้องออมเหรอเนี่ย จะเข้าห้องน้ำดาวโผล่ห้องออมซะงั้น แปลนบ้านเราเนี่ยประหลาดจริงๆนะ
พี่ปันนั่นแหละประหลาด ดูสิแท้ทสีข้างชะรอกเลย
แล้ว นี่จะจ๋ายังไม่นอนเหรอจ๊ะ
ถ้านอนแล้วจะมายืนอยู่ตรงนี้เหรอไอ้โง่
มาทำอะไรเงาถ่าน
หืม พี่ธันวานั่นแหละค่ะ มาทำอะไรคะ
ถ้าจะอ้างว่าทะลุห้องน้ำมานะ ไม่ต้อง ฉันเล่นไปแล้ว
ได้ จ้าจ๋าเราคิดถึง ไม่เจอตั้งนานก็เลยอยากมาเห็นหน้า
โอ้โห อีกคนก็แท้เกิน อีกคนก็ตรงไป
เออ ไดอารี่ที่เคยให้ไว้ก่อนไปอ่ะได้เขียนบ้างเปล่า
ตอนอยู่ที่นู่นน่ะเราเขียนทุกวันเลยล่ะ
เขียนทุกวันด้วย
แล้วตุ๊กตาหมีที่เราให้ไปอ่ะยังอยู่หรือเปล่า
ยังอยู่แต่นุ่นมันชอบแตกน่ะเราไปซ่อมตั้งหลายครั้ง
กอดบ่อยจนแตก
หมากัด เพื่อนเรานะสิชอบเอาหมาขึ้นมาเล่นอยู่บนเตียงหมามันก็เลยกัดตุ๊กตาหมีของธันวาขาดน่ะ
เดี๋ยวเอาหมาขึ้นไปเล่นบนเตียง แสดงว่านอนหลับกับตุ๊กตาหมีทุกคืนเลย
ว้าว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  เอองั้นเดี๋ยวเราขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะเหนื่อยมาทั้งวันแล้วล่ะ ไปก่อนนะออม
ค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
ฝันดีนะจ๊ะจ้าจ๋าจ้า
กู๊ดไนท์นะจ๊ะจ๊ะจ๋าจ๋า
กู๊ดไนท์ค่ะ
คิดว่าจะเป่าหูแม่
นี่ไอ้ปัน แกจะขัดกับฉันเรื่องไหนฉันไม่ว่านะเว้ยแต่เรื่องจ๊ะจ๋าฉันขอ
ฉันเห็นแกขอทุกคนเนี่ย
ไอ้ปันคนเนี้ยฉันจริงจังนะเว้ยก่อนเขาจะไปเรียนอังกฤษแกรู้ไหม ฉันสารภาพรักกับเขาไปแล้ว
ฮะ นี่แกด้วยเหรอ
ฮะ
นึกว่าเด็กฉันซะอีก
เฮ้ย
ฉันสารภาพรักกับจ๊ะจ๋าก่อนไปเหมือนกัน
อีกแล้วเหรอเนี่ยพี่สองคนคะพี่มีอะไรที่ไม่ขัดกันบ้างไหมคะนี่ถ้าเป็นซีรีส์เกาหลีนะคงสนุกน่าดูต้องตั้งชื่อเรื่องว่าเจ้าชายดำจังกับกระหังตูดบอด
ออม
ออมไปนอนดีกว่า เดี๋ยว นี่ห้องออม พี่ออกไปได้แล้วค่ะ ชิมเลยนะคะก็
จ้ะ อืม
หวานไหมคะ
หวานมากเลยจ้ะแม่
อืม
แต่หวานสู้แม่ไม่ได้เลยนะ
ฮัลโหล
เอามาเลยครับเอาเข้ามาเลย
อะไรอะพ่อ
มาทางนี้เลย ค่อยๆนะครับค่อยๆระวังด้วยครับ
อืม
ตรงนี้เลยครับตรงนี้เลย โอเค ขอบคุณมากครับทุกคนครับไม่ต้องแปลกใจครับนี่คือของขวัญครบรอบแต่งงานของคุณอาทั้งสองคนครับ
อืมโอ้โหหลานรักของอาที่รู้ใจอาจริงๆเลยนะเนี่ย
ครับคือว่าผมเห็นคุณอาชอบบ่นว่าเมื่อยนะครับก็เลยซื้อเก้าอี้นวดไฟฟ้ามาให้
อืม
อยากให้คุณอาสองคนได้ผ่อนคลายนะครับ
อืมพ่อชอบนะสิ
แล้วคุณอาครับตกลงเราจะไปทานข้าวนอกบ้านกันใช่ไหมครับผมจะได้โทร confirm เลย
อืม
จ้ะจ้ะ
พ่อก็ว่างั้นนะพ่อก็ว่าดี
ดีจ้ะดี
ผมรับรองเลยครับว่าร้านเนี้ยวิวสวยแน่นอนครับ
อืมเหรอไอ้วิวสวยไม่สวยอาไม่ค่อยสนใจหรอกเพราะอาไม่เคยมองวิวอามองแต่เธอ
อ่ะ
สงสัยว่าของขวัญครบรอบแต่งงานของคุณลุงคุณป้ามาส่งแล้วครับ นี่อะไรครับ
อ๋อพอดีพี่ธันวาซื้อเก้าอี้นวดเป็นของขวัญให้พ่อกับแม่นะคะ ว่าแต่พี่ปานซื้ออะไรล่ะคะ
เก้าอี้โยกที่สั่งมาส่งแล้วครับ
ฮะข้างในเลยครับ ขอบคุณครับ
นี่เป็นวันแรกนะคะที่พี่สองคนคิดตรงกัน วันนี้ต้องเกิดศึกเก้าอี้นวดปะทะเก้าอี้โยกยกที่หนึ่งเริ่มได้เป็น
ไอ้ปัน จะมีสักเรื่องไหมที่แกไม่ขัดกับฉัน
เก้าอี้โยกเนี่ยฉันสั่งมาเป็นอาทิตย์แล้วเป็นของขวัญครบรอบแต่งงานให้กับคุณลุงคุณป้า
ไม่ต้องมาพูดมากเก้าอี้นวดไฟฟ้าฉันมาก่อนแกเอาเก้าอี้ของแกขึ้นไปข้างบนบ้านเลย
เอ้า
จะทำอย่างนั้นได้ยังไงล่ะ เก้าอี้โยกเนี่ยอาจะเอาไว้อ่านหนังสือ
คุณอาครับคุณอาเป็นอาแท้ๆของผมนะครับทำไมไปเข้าข้างเงาฐานเนี่ย
รู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยตอนเด็กเล่นกีฬาสีเขาไม่สอนเหรอ
เออแต่ พ่อว่าพ่อชอบเก้าอี้นวดนะ
อ้าวคุณลุงครับ คุณลุงรู้แท้ๆของผมนะครับ
กีฬากีฬาเป็นยาวิเศษแก้กองกิเลสทำคนให้เป็นคน
นี่ทำคนให้เป็นคนหรือทำคนให้เป็นบ้าคะเนี่ย อุ้ย
ไม่รู้หรอกครับ คุณอาต้องตัดสินใจครับ ว่าจะเอาเก้าอี้ตัวไหนตั้งไว้ตรงนี้ เพราะว่าที่ตรงเนี้ยมันตั้งไว้แค่ตัวเดียว เอาไว้สองตัวมันอึดอัดครับ
ดีเหมือนกันครับงั้นถือว่าการเลือกเก้าอี้เนี่ยเป็นการตัดสินใจว่าคุณลุงคุณป้าเนี่ยจะกินข้าวที่ไหน ถ้าเลือกเก้าอี้นวดแสดงว่ากินข้าวนอกบ้าน แต่ถ้าเลือกเก้าอี้โยกเนี่ยแสดงว่ากินข้าวในบ้าน
ฮะ นี่มากดดันลุงกันสิฮะ อ่ะก็ได้งั้นลุงก็ตามใจแม่แล้วกัน
พ่อไงย้ายความกดดันมาที่แม่ซะงั้น
หยุดเลยค่ะแม่ ออมยังเด็กนะคะ ออมรับความกดดันไม่ไหว เดี๋ยวออมติดยานะ
ไม่ตีอะลูกอะ